เชื่อว่าหลาย ๆ คนนั้นเป็นลูกค้าประจำของร้าน Café Amazon ที่เรามักจะเจอบ่อย ๆ อยู่ในปั๊มน้ำมัน วันนี้เราแอบได้ยินมาว่าเขาขายเครื่องดื่มได้ถึง 99.3 ล้านแก้วภายในเพียงแค่ 92 วันเองค่ะ
คาเฟ่อเมซอนสามารถทำยอดขายรวมกันถึง 99.3 ล้านแก้วภายใน 3 เดือน ซึ่งข้อมูลนี้อ้างอิงมาจากการวิเคราะห์ของฝ่ายจัดการ บริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หลังเสร็จสิ้นไตรมาส 3 แจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยว่าในไตรมาส 3 นั้นเติบโตเป็น 2.2%เมื่อเทียบกับไตรมาส 2 เท่ากับว่าขายได้ 93 ล้านแก้วใน 92 วัน ซึ่งจะคิดเป็นขายได้วันละ 133,333 แก้ว และเนื่องด้วยมีการผ่อนคลายของมาตรการโควิด -19 ทำให้ยอดขายในช่วง 9 เดือนของปี 2565 เพิ่มขึ้นเป็น 56 ล้านแก้ว เติบโต 26.5%เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว คาเฟ่อเมซอนถือเป็นเชนร้านกาแฟที่มีจำนวนสาขามากที่สุดเป็นอันดับ 6 ของโลก และทำรายได้เป็นอันดับที่ 12 ของโลก อีกทั้งยังวางเป้าหมายสู่การเป็น global brand อีกด้วย